สวัสดีครับนะครับผม เอานะครับผมวันนี้นะครับผมเรา ก็นะครับผมเจอกันนะครับอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีนะครับอาจารย์ นะครับชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสมาชิก นะครับที่กำลังติดตามรับชมการรีวิวสินค้านะครับมือหนึ่งมือสองประเภทของ Power Amp นะครับเป็นสินค้าของประจำวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นะครับเพิ่งลงจอดใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามนะครับผมทางช่อง YouTube ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับที่ท่านกำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ฝากสมาชิกเข้าไปกดติดตามทางช่องทางเพจด้วยเด้อนะครับเพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ยังรับซื้อแลกเปลี่ยนนะครับสินค้าอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับทุกชนิดนะครับใครที่ เลิกกิจการนะครับผมอยากจะเปลี่ยนสินค้าให้เป็นเงินนะครับก็สามารถส่งรูปภาพนะครับเพิ่มเติมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมราคา นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับแอดไลน์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 063-056-4876 นะครับผมก็สามารถ ส่งรายละเอียดมาได้เลยนะครับ วันนี้นำเสนอเป็น Power Amp มือ 2 จากค่ายโรเยนนะครับซึ่งหลายท่าน คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าอยู่คู่คนไทยมาอย่าง ยาวนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่องความอึดความทนนะครับขึ้นชื่อเรื่องความแรง นะครับยังคงรักษาความมาตรฐานไว้นะครับอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับวันนี้นำเสนอเป็นรุ่น L 1200 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น V2 นะครับเป็นรุ่นหน้าใหม่ นะครับเป็นระบบจ่ายไฟแบบหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือ2ซึ่งสภาพก็นะครับประมาณ 80% ได้ นะครับยังเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับตัวเครื่องใช้งานปกตินะครับมองจาก พื้นฐานนะครับก็น่าจะเดิมๆอยู่นะครับตัวนี้ครับหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับผม TR ทั้งหมดน่าจะข้าง ละ6คู่นะครับประมาณนี้นะครับคาปาหมื่นคุณภาพมาตรฐานนะครับทั้งหมด4ตัวนะครับผมมี บอร์ด balance นะครับมาให้เลยนะครับครบเลยนะครับตัวนี้ครับเสียงดีครับผมขับเบสนะครับ18นิ้วนะครับ channel ละ1ดอกนะครับโครงปั๊มโครงหล่อ นะครับขับแบบสบายๆนะครับกลางแหลม12นิ้ว15นิ้วนะครับ channel ละ2ดอกถึง3ดอกเล่นได้นะครับหรือใครที่อยากจะนำไปขับเสียงเบส นะครับเบสในส่วนของ15นิ้วนะครับแนะนำอยู่ที่ channel ละ2ดอกก็พอเด้อนะครับมันถึงจะได้ความอิ่มความแน่นนะครับแต่ถ้าเยอะกว่านั้นนี่ถามว่าขับได้ไหมนะครับได้นะครับไม่ว่าจะเป็น18นิ้วหรือว่า15นิ้วนี่นะครับผมข้างละ2นี่นะครับได้นะครับแต่นะครับน้ำเสียงออกมารับรองว่านะครับไม่ถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมใช้ตามกำลังวัตต์ของ Power Amp ที่บริษัทให้มานะครับขอแค่ใช้งานไม่เกินกำลังนะครับเราจะได้น้ำเสียงออกมาที่มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมแนะนำที่18นิ้วนะครับโครงปั๊มหรือว่าโครงหล่อ channel ละ1ดอกนะครับผม15นิ้วนะครับโครงปั๊มโครงหล่อ channel ละ2ดอกนะครับเบสก็ได้กลางแหลมก็ได้นะครับส่วนกำลังวัตต์กำลังขับนะครับตัวนี้ให้มานะครับผมอยู่ที่320วัตต์อยู่ที่8โอห์มนะครับ320วัตต์อยู่ที่8โอห์มนะครับ4โอห์มอยู่ที่550วัตต์นะครับ4โอห์มอยู่ที่550วัตต์ นะครับส่วน2โอห์มอยู่ที่750วัตต์นะครับซึ่งได้วัตต์เต็มแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ Power Amp มีขนาดประมาณ 3U นะครับน้ำหนักก็น่าจะเกือบ20กิโลได้นะครับสำหรับแท่นนี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับด้านหลังนะครับว่าออกแบบดีไซน์มาแบบไหนนะครับบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นในรุ่นนี้เนาะนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับผมตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม2ตัวนะครับขออภัยด้วยถ้ามีฝุ่นติดมานะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับลงเครื่องแล้วก็รีวิวให้กับสมาชิกได้ รับชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับผมเกือบสูงความสูงนี้เท่าแท่นเลย นะครับสำหรับโรเยนนะครับ L1200 V2 รุ่นนี้นะครับจะมีหูจับด้านหลังด้วยนะครับเวลายกก็จะได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับผมนะครับสวิตช์โหมดนะครับตัวนี้นะครับสเตอริโอ bridge และก็ parallel นะครับผมมีมาให้นะครับแบบนี้เลยนะครับครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของแจ็คสายสัญญาณนะครับผมแจ็คสายสัญญาณนะครับมี XLR มานะครับแล้วก็มีแจ็ค phone มานะครับก็ถือว่านะครับออกแบบมาได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่บางเจ้าก็มีแค่แจ็ค phone นะครับบางเจ้าก็มีแค่ XLR นะครับผมทีนี้นะครับตัวนี้นี่คือเลือกใช้ได้ตามใจชอบได้เลยนะครับเลือกใช้ตามที่อุปกรณ์ท่านมีได้เลยเนาะนะครับ ในส่วนของแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าออกแบบมาดีเหมือนกันนะครับดำแดงนะครับผมระยะห่างนะครับระยะสอดสายลำโพงเข้านะครับถือว่าสะดวกสบายนะครับบางรุ่นถ้าติดกันเกินไปนะครับเวลาเรา สอดสายลำโพงเข้านะครับอาจจะไม่ถนัด นะครับแล้วก็ Speakon นะครับผมมีมาให้เหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับในส่วนตัวถือว่าชอบเลยนะครับพัดลมระบายอากาศใหญ่ๆแบบนี้นะครับหูจับนะครับมีทั้งหน้าแล้วก็มีทั้งหลังนะครับสวยๆนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ ในส่วนของเรื่องเสียงว่าปกติดีไหมนะครับผมตัวเครื่องมีจี้มีฮัมไหมนะครับผม volume นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับมีครอกมีแคกไหมเนาะนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวทดสอบกันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเลือก sound แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าซาวจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผม เปิดเครื่องเลยนะครับ นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเช็คที่สัญญาณไฟก่อนนะครับสัญญาณไฟ on ทั้งสองข้าง นะครับผมขึ้นโชว์นะครับปกติทั้งสองข้างนะครับแล้วก็นะครับมาดูที่พัดลมระบายอากาศนะครับตัวแรกนะครับหมุนปกติดีนะครับตัวที่2นะครับหมุนปกติดีนะครับไม่เสียงดังแรงมากเกินไปนะครับเหมาะทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นฟังในบ้านนะครับหรือว่าออกงานกลางแจ้งนะครับได้หมดเลยนะครับทดสอบที่ Channel A นะครับ
ขึ้นกับอายจังได้โน นาง
น้องก็คิดคืออาย
ลืมแจ้งไปนะครับผมเซตที่ทดสอบนะครับเป็น18นิ้ว1ใบ15นิ้ว1ใบนะครับทดสอบโดยผ่าน โน้ตบุ๊กนะครับไม่ได้ผ่านคอร์สไม่ได้ผ่าน EQ เครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อายให้สัญญา กับวาจาที่อายกล่าวไป สิบ่มีไผ สิมีนางไอในใจเหมือนเดิ
สัญญาณไฟซิงเกิลนะครับผมขึ้นปกติดีนะครับ
ม
เว้าอีหลีเด้ออายอายาเอาไผเข้ามาเบิ่มเติมนางไอสิคอยส่งเสริมเบิ่งแยงหัวใจรออายคน
อีหลีละเนาะ
เดียว
ขอให้ฮักเรา สูงขึ้นคือจังบังไป ให้ความหักผ้าแดงนางไอ สูง
โอเคนะครับผม channel ที่1ครับผม volume ไม่มีข้อแคกนะครับเสียงจี้เสียงฮัมไม่มีนะครับผมขออนุญาตนะครับย้ายสายสัญญาณไปที่ channel ที่2สักครู่นะครับ โอเคนะครับผมย้ายสายสัญญาณมาที่ช่องที่2เรียบร้อยนะครับทดสอบกันเลย
หางพี่
อย่ามาเว้าหยอกปานเบิ่งบ่ออกว่าอารมณ์บ่ดี สิเกิดกี่ชาติกี่ปีหัวใจดวงนี้คืออายหา
สัญญาณไฟซิงเกิลนะครับก็ขึ้นปกติดีนะครับ
เดี
อย่าตัวกันได้ล่ะไอ้คำ
บ่ตัว
โอ้ยผู้สาวก็มีแต่ผู้งามๆแต่บาดนี้
เชื่อ นั่นติล่ะ
โอเคนะครับผมก็นะครับภาพรวมนะครับผมทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็น Channel A หรือว่า Channel B นะครับผมปกติดีทั้ง2 Channel นะครับตัวเครื่องไม่มีจี้มีฮัมนะครับผมตัวเครื่องถือว่ายังสวยนะครับวันนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับขายมือ2ในราคา 5,900 บาทเท่านั้นนะครับ 5,900 บาทนะครับตัวนี้เปิดตัวนี่มือแรกนะครับ ราคาหมื่นต้นเลยนะครับสำหรับแท่นนี้เนาะนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ Power Amp ไปไว้ใช้การใช้งานนะครับได้รุ่นนี้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทั้งเรื่องของความทนทานนะครับทั้งเรื่องของความแรง ทั้งเรื่องของเนื้อเสียงที่ได้ออกมานะครับถือว่าครบสมบูรณ์แบบนะครับ Power Amp Royal นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นหน้าใหม่นะครับผม L 1200 V2 นะครับ 5,900 บาทท่านใดที่พร้อมโอนนะครับราคานี้ผมรวมจัดส่งให้เลยนะครับส่วนนะครับท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะครับทางร้านก็ยังมีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อนะครับปลายทางบวกเพิ่ม300 บาทนะครับผมเบื้องต้นนะครับพื้นที่ห่างไกลก็อาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับขนส่งก็ราคาขึ้นด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอนะครับจากทางร้านด้วยนะครับผมข้อมูลใดผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดนะครับชมนะครับสินค้าใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตนะครับให้กับสมาชิกเราได้เข้ามาเลือกซื้อเลือกใช้กันในแต่ละวันด้วยเด้อนะครับ 063-056-4876 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ